สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดความเดิมจากตอนที่แล้ว โจหยวนของเรากับลู่เฟิงก็กำลังลู่เฟิงใช้ศาสตร์ดวงดาวนะทิ่มลงมานะสามดวงแล้วก็ลู่ไอ้แล้วก็โจหยวนของเราก็ใช้ท่าสัตว์อสูรหยวนสามตัวพุ่งเข้าไปรับนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อเลยเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด พลังอำนาจเก้ามังกร โคกเสาพลังหยวนสูงสามร้อยฟุตพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับรัศมีแห่งความป่าเถื่อนและโหดร้ายแผ่กระจายออกมาอาจเห็นเสาพลังหยวนมีรูปร่างเป็นสัตว์อสูรหยวนได้แวบหนึ่ง สัตว์อสูรหยวนทั้งสามตัวนี้เป็นเลือดของสัตว์อสูรหยวนประเภทมังกรสามตัวที่โจหยวนได้กลั่นมาตอนนี้พวกมันได้ประสานเข้ากับพลังหยวนของโจหยวนไปแล้วทำให้พลังของมันเพิ่มขึ้นอย่างมากดวงตาลู่เฟิงได้เบิกกว้างขึ้นเมื่อเขาเห็นสัตว์อสูรหยวนสามตัวกำลังพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าไม่นานหลังจากนั้นเขาก็หัวเราะออกมาอย่างเย็นชาแค่ร้อยฟุตเท่านั้นเหรอดูเหมือนว่าการที่ไม่ได้แกนเลือดระดับห้าไปจะส่งผลกระทบต่อเจ้าอย่างมากเลยสินะ เขาตระหนักดีว่าโจหยวนกำลังฝึกศาสตร์เก้ามังกรพลังของศาสตร์นี้ขึ้นอยู่กับคุณภาพของแก่นเลือดย้อนกลับไปในตอนนั้นลู่เฟิงได้ซื้อแก่นเลือดสัตว์อสูรหยวนระดับห้าจำนวนสามขวดไปล่วงหน้าแล้วทำให้โจหยวนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเลือกแก่นเลือดระดับสี่ดังนั้นพลังของศาสตร์เก้ามังกรของโจหยวนจึงไม่อาจไปถึงจุดสูงสุดนั้นได้ ให้ข้าทำลายศาสตร์เก้ามังกรของเจ้า ด้วยศาสตร์ดวงดาวของข้าเถอะแสงร้ายฉายแวบผ่านดวงตาลู่เฟิงทั้งคู่ใช้ศาสตร์อยู่ระดับสวรรค์และเขาก็เชี่ยวชาญวิชานี้ได้อย่างราบรื่นในขณะที่สัตว์อสูรหยวนทั้งสามของโจหยวนนั้นเหมือนขาดอะไรไปอย่างแน่นอนเพราะเขาไม่สามารถได้รับแกนเลือดที่เหมาะสมที่สุดได้พวกเขาปะทะกันลู่เฟิงจะได้เปรียบดังนั้นการแสดงออกของเขาจึงไม่แสดงร่องรอยของความหวาดกลัวแม้แต่น้อย ตราประทับของลู่เฟิงเปลี่ยนไปดาวหางสีเขียวทั้งสามดวงสั่นไหวอย่างรุนแรงพลังน่าสะพรึงกลัวของพวกมันสั่นสะเทือนแม้กระทั่งท้องฟ้าทำให้ท่าทีของศิษย์จำนวนมากกลายเป็นเคร่งขรึมภายใต้สายตาการจับจ้องของผู้คนนับไม่ถ้วนสัตว์อสูรทั้งสามปล่อยพลังอันดุร้ายออกมาอย่างรุนแรงเผยเห็นเขี้ยวและกรงเล็บขณะที่มันทะยานขึ้นไปในอากาศสัตว์ทั้งสามตัวนั้นแข็งแกร่งกว่าศาสตร์มหาวายุอสนีบาตของโจหยวนเมื่อสัตว์ทั้งสามเรียงแถวกันแม้แต่สัตว์ระดับสี่ก็ไม่สามารถมีทางเลือกอื่นนอกจากต้องล่าถอยโจหยวนก็รู้สึกเช่นเดียวกันว่าลู่เฟิงไม่มีความคิดที่จะถอยหนีสายตาลู่เฟิงเปล่งประกายดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะมั่นใจเป็นอย่างมาก โจหยวนใช้เวลาเพียงครู่เดียวในการเข้าใจถึงที่มาของความมั่นใจของคู่ต่อสู้นี้ซึ่งส่งผลให้รอยยิ้มเย็นชาปรากฏออกมาจากมุมฝีปากของเขา ณจุดนี้ไม่มีใครจะพูดอะไรอีกแล้วการต่อสู้ของพวกเขามาถึงจุดสุดยอดและไม่มีเหตุผลที่จะยับยั้งตนเองอีกต่อไป โจหยวนยกมือขึ้นสัตว์อสูรทั้งสามพุ่งเข้าชนดาวหางสีเขียวที่ล่วงหล่นลงมาจากทั้งสามดวงโลกรอบตัวของพวกเขาดูเหมือนกำลังสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ทำลายพวกมันซะแสงเย็นเยือกปรากฏชัดในดวงตาลู่เฟิงพลังที่น่าสะพรึงกลัวพุ่งออกมาจากดาวหางสีเขียวทั้งสามดวงพลังที่ยิ่งใหญ่จนสามารถทำลายภูเขาทุกลูกในรัศมีพันลี้ได้คลืดดาวหางสีเขียวนั้นมีพลังทำลายล้างที่น่ากลัวมากทันทีที่มันกระทบกันพลังของสัตว์อสูรหยวนก็ถูกผลักกลับถอยไปในทันทีชัดเจนว่าศาสตร์ดวงดาวของลู่เฟิงนั้นแข็งแกร่งกว่าเมื่อเขาเห็นเช่นนี้มุมปากของเขาก็เริ่มยกขึ้นอย่างช้าๆโจหยวนในที่สุดเจ้าก็ถึงขีดจำกัดถ้าเป็นเช่นนั้นอันดับหนึ่งเป็นของข้าแล้วจู่ๆมือของลู่เฟิงก็กดลงมาส่งผลให้พลังหยวนฟ้าดินบ้าคลั่งพุ่งออกมาจากดาวหางสีเขียวราวกับว่าตั้งใจจะทุบสัตว์อสูรหยวนทั้งสามให้แหลกสลายสัตว์ทั้งสามตัวยังคงส่งเสียงหอนอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังคงถูกผลักกลับไปทีละน้อยอย่างช้าๆขณะที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเสียงถอนหายใจท่าทางโจหยวนก็ยังคงสงบนิ่งเขาจ้องมองดาวหางสีเขียวค่อยๆเคลื่อนลงมาโดยรู้สึกว่าพลังของพวกมันได้ถึงขีดจำกัดแล้ว แค่นี้เองเหรอ ถ้าอย่างนั้น ถึงคราวข้าบ้างละโจหยวนพึมพำกับตนเองจากนั้นเขาก็ผิวปากยาวๆออกมาอย่างกระทันหันเสียงหวีดนั้นคล้ายกับเสียงฟ้าร้องในขณะนั้นเองสัตว์อสูรหยวนที่ถูกกดขี่ทั้งสามตัวก็ส่งเสียงคำรามอันดังสนั่นพวกมันคำรามรัศมีอันดุร้ายเต้นละลัวจากร่างกายเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันเสาพลังหยวนที่สูงร้อยฟุตแต่เดิมกลับเติบโตขึ้นจนสูงถึงสามร้อยฟุต อะไรเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหันนี้ทำให้ลูกตาลู่เฟิงนั้นหรี่ลง เป็นไปได้อย่างไร เขากันแก่นเลือดสัตว์อสูรหยวนระดับสี่ขั้นสูงเท่านั้น ทำไมมันถึงทรงพลังขนาดนี้ได้เขาเคยศึกษาศาสตร์เก้ามังกรมาก่อนว่ากันว่าเสาอสูรหยวนระดับห้าเท่านั้นที่จะสามารถสูงได้ถึงสามร้อยฟุตเขาจำได้อย่างชัดเจนว่าไม่มีแก่นเลือดสัตว์อสูรหยวนระดับห้าอื่นใดในหออัญมณีการแสดงออกของโจหยวนยังคงเฉยเมยเขาได้รับแก่นเลือดระดับสี่มาเท่านั้นแต่เขาได้ใช้เลือดของทุนทุนเพื่อยกระดับแก่นเลือดระดับสี่ทำให้มันไม่ด้อยไปกว่าแก่นเลือดระดับห้าเลยแม้แต่น้อยโฮกพลังอันน่าตื่นตะลึงระเบิดออกมาจากร่างสัตว์อสูรหยวนสามร้อยฟุตทั้งสามตัวพวกมันโบกหางยาวของมันพันรอบดาวหางสีเขียวทั้งสามดวงในรัศมีอันดุร้ายตึง ดาวหางสีเขียวทั้งสามดวงแตกสลายไปในทันทีกลายเป็นจุดแสงเต็มท้องฟ้าโกลาหลโกลาหลความวุ่นวายเต็มไปทั่วท้องฟ้าไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์พลิกผันเช่นนี้ความได้เปรียบลู่เฟิงที่เคยมีแต่หยุดถุยความได้เปรียบที่ลู่เฟิงมีอยู่แต่เดิมนั้นหายไปหมดสิ้นแล้วโฮ กหลังจากทำลายดาวหางสีเขียวทั้งสามดวงสัตว์อสูรหยวนทั้งสามตัวก็หดตัวลงเป็นอย่างมากแต่ในตอนนี้พวกมันก็ยังคงมีพลังที่น่าตกใจทันใดนั้นพวกมันก็ปรากฏตัวเหนือลู่เฟิงสัตว์อสูรทั้งสามคำรามมันพุ่งเข้าใส่พลังอันน่าสะพรึงกลัวกลืนกินลู่เฟิงไป ความหวาดกลัวปรากฏบนใบหน้าลู่เฟิงขณะที่เขาเร่งหมุนเวียนพลังหยวนต้นกำเนิดเพื่อสร้างกำแพงพลังหยวนสีเขียวสูงร้อยฟุตตรงหน้าเขาตูม คลื่นกระแทกอันบ้าคลั่งพุ่งทะลุออกมาจากการปะทะทุกคนเฝ้าดูกำแพงพลังสีเขียวของลู่เฟิงตอนนี้มันถูกระเบิดออกเป็นชิ้นๆร่างกายของเขาถูกกระแทกด้วยแรงสั่นสะเทือนล่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าราวกับลูกปืนใหญ่พุ่งชนแท่นหินสีทองด้วยเสียงดังสนั่นรอยแตกร้าวปรากฏบนแท่นหินขณะที่ฝุ่นละอองฟุ้งกระจายในอากาศบนท้องฟ้าเบื้องบนสัตว์อสูรหยวนทั้งสามตัวนั้นใช้พลังงานจนหมดเริ่มจางหายไปโจหยวนพ่นลมหายใจยาวเหยียดออกมาใบหน้าของเขาไร้ความรู้สึกขณะที่มองไปยังจุดที่ลู่เฟิงนั้นตกลงไป โลกที่อยู่โดยรอบตัวของพวกเขาเงียบลง การต่อสู้ยังคงดำเนินอยู่ที่อื่นอยู่ก็หยุดชะงักลงเมื่อสายตาตกตะลึงจ้องมองไปที่แท่นหินด้านบนเมื่อเทียบกับการต่อสู้ที่นั่นแล้วคนอื่นๆดูเหมือนการต่อสู้ของเด็กๆเท่านั้นเมื่อพวกเขาเห็นลู่เฟิงถูกฟาดลงมาจากอากาศพวกเขาทั้งหมดก็อดไม่ได้จะกลืนน้ำลายหลายครั้งความหวาดกลัวเต็มไปทั่วดวงตาเมื่อมองไปที่โจหยวน ไม่มีใครคาดคิดว่าพลังการต่อสู้ของโจหยวนจะท่วมท้นมากขนาดนี้ดวงตากู่หงอี้เต็มไปด้วยความประหลาดใจเช่นเดียวกันขณะที่นางมองไปที่ร่างที่ยืนอยู่บนแท่นสีทองความแข็งแกร่งที่แสดงออกมาเกินความคาดหมายของนางกู่หงอี้มองไปที่ยางซิวด้วยรอยยิ้มเย็นชา เจ้าคิดยังไงสีหน้ายางซิวเคร่งขรึมเขาถอนหายใจเบาๆแล้วตอบว่า เขาก็เก่งกาจจริงๆข้าไม่เก่งเท่าเขาหรอก เขารู้ว่าถ้าเขาตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับลู่เฟิงความพ่ายแพ้ของเขาจะยิ่งเลวร้ายลงไปอีกเขาหยุดชะงักไปชั่วครู่ไม่เห็นท่าทางซับซ้อนปรากฏในดวงตา แต่อย่างไรก็ตามลู่เฟิงจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ชัยชนะหงอี้ โจหยวนไม่สามารถชนะการแข่งขันนี้ได้เมื่อได้ยินเช่นนี้ดวงตาของกูหงอี้ก็สั่นสะท้านขณะที่นางกำลังจะตอบนางสัมผัสได้ถึงบางอย่างและเงยหน้าขึ้นมองไปที่แท่นหินสีทองนั้นฝุ่นละอองค่อยๆจางลงในขณะที่ร่างร่างหนึ่งเดินออกมาอย่างช้าๆรูปร่างนี้แน่นอนว่าเป็นลู่เฟิงรูปลักษณ์ปัจจุบันของเขานั้นน่าสมเพชมากเสื้อผ้าขาดลุ่งริ่งและยังมีเลือดที่ริมฝีปากซึ่งเป็นสัญญาณชัดเจนว่าเขาได้รับบาดเจ็บจากศาสตร์เก้ามังกรของโจหยวนแม้ว่ารูปร่างหน้าตาของเขาจะดูน่าสงสารแต่ดวงตาของเขากลับเต็มไปด้วยเปลวไฟที่ทำให้หัวใจเต้นแรงเขาจ้องไปที่โจหยวนขณะที่รอยยิ้มบิดเบี้ยวและน่ากลัวปรากฏออกมาจากริมฝีปากของเขา ข้าไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าจะมีวันที่ข้าต้องตกอยู่สภาพน่าสังเวชเช่นนี้ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่เจ้าจะใช้ข้าเป็นบันไดเมื่อเสียงอันน่าขนลุกของลู่เฟิงค่อยๆเงียบลงร่างกายของเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานราวกับเลือดข้างในกำลังถูกเผาไหม้ในเวลาเดียวกันนั้นทุกคนรู้สึกได้ถึงพลังหยวนอันน่าตกใจพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาอย่างบ้าคลั่งราวกับภูเขาไฟ และตอนนี้เขาก็ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆหลังจากเวลาผ่านไปเพียงชั่วลมหายใจสั้นๆพลังหยวนต้นกำเนิดของลู่เฟิงได้ทะลุผ่านขีดจำกัดของสภาวะเบิกเนตรชั้นที่สี่ก้าวเข้าสู่ดินแดนของชั้นที่ห้าเสียงดังสนั่นไปทั่วท้องฟ้าไม่มีใครคาดคิดว่าการต่อสู้ระหว่างโจหยวนและลู่เฟิงจะเข้มข้นได้ถึงขนาดนี้ลู่เฟิงเสียสติไปแล้วตั้งใจจะบดขยี้โจหยวนไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตามหากโจหยวนไม่มีไพ่เด็ดเขาคงไม่สามารถต่อสู้กับลู่เฟิงต่อไปได้หากเป็นเช่นนั้นอันดับหนึ่งคงตกอยู่ในมือของลู่เฟิงอย่างไม่ต้องสงสัยลู่เฟิงสัมผัสได้ถึงพลังหยวนที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในร่างกายของเขาดวงตาของเขาแดงก่ำขณะจ้องมองไปที่โจหยวนอย่างมืดมนและชี้ไปที่มุมหนึ่งมีเสียงอันน่าสะพรึงกลัวดังตามมา โจหยวน ถ้าเจ้ายังมีสติและมีความคิดดี ก็ลงจากเวทีนี้ไปซะ อย่าบังคับข้า ไม่งั้น จะมีแต่ความตายรอเจ้าอยู่ พลังหยวนต้นกำเนิดที่เข้มข้นและดุร้ายพุ่งออกมาจากร่างของลู่เฟิงราวกับกลุ่มควันขนาดใหญ่ในขณะที่แรงกดดันที่เหนือกว่ากลืนกินแท่นหินสีทองบนก้อนเมฆพลังหยวนที่อยู่ด้านบนคิ้วของปรมาจารย์ยอดเขาดอกบัวหิมะริวเหรียญหยินขมวดเข้าหากันเมื่อนางเห็นสิ่งนี้ คิดดูสิ เขาใช้วิชาลับเผาไหม้โลหิตลู่เฟิงดูเหมือนจะไม่เต็มใจที่จะปล่อยเรื่องนี้ไปจริงๆศาสตร์ลับการเผาไหม้โลหิตเป็นศาสตร์ที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้ชั่วคราวโดยการเผาแก่นโลหิตแต่ผลที่ตามมานั้นร้ายแรงมากความจริงที่ว่าลู่เฟิงใช้มันก็บ่งชี้ได้ชัดเจนว่าเขาเต็มใจจะทำทุกอย่างในตอนนี้ผู้นำนิกายชิงหยางผู้อาวุโสคิ้วขาวและกูหงเทียนก็ขมวดคิ้วเช่นเดียวกันแม้ว่าจะไม่มีข้อจำกัดในพิธีคัดเลือกยอดเขาแต่ท้ายที่สุดแล้วมันจะเป็นการแข่งขันระหว่างศิษย์การกระทำของลู่เฟิงก็ดูน่าเกลียดพอสมควร เขาเป็นเด็กหนุ่มที่หยิ่งผยองและกระหายในชัยชนะเป็นเรื่องยากที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้ความโกรธเข้าครอบงำปรมาจารย์หลิงจุนหัวเราะดูเหมือนว่าเขาจะตำหนิลู่เฟิงขณะเดียวกันก็ลดการกระทำของลู่เฟิงลงโดยเปลี่ยนความไร้ยางอายของลู่เฟิงให้กลายเป็นความกระตือรือร้นต่อชัยชนะแทนริมฝีปากสีแดงฉานของหลิวเหลียนหยินโค้งขึ้นเล็กน้อยมีร่องรอยของการเยาะเย้ยไหลออกมาจากดวงตาของนางเห็นได้ชัดว่านางเห็นว่าคำอธิบายของปรมาจารย์หลิงจุนนั้นน่าขบขันอย่างไรก็ตามนางไม่ได้โต้แย้งเพียงแต่เหลือบมองไปที่โจหยวนเด็กน้อยคนนี้ช่างน่าทึ่งจริงๆที่สามารถสู้กับลู่เฟิงได้ถึงขนาดนี้ด้วยพลังสภาวะเบิกเนตรชั้นแรกแต่น่าเสียดายที่ตอนนี้เขานั้นขาดโชคไป สายตาของหลินจุนจ้องไปที่ลู่เฟิงขณะรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาลดลงก่อนที่จะหันไปมองลู่เสวียนหยินด้วยความโกรธจางๆในดวงตาใบหน้าลู่เสวียนหยินซีดลงนางเข้าใจว่าหลินจุนต้องผิดหวังกับผลงานของลู่เฟิงอยู่แล้วตอนนี้ถูกบังคับให้ใช้วิชาลับเผาไหม้โลหิตโดยศิษย์ระดับสภาวะเบิกเนตรชั้นที่หนึ่งมันดูไม่ดีเลยแม้ว่าเขาจะชนะก็ตามมือของนางกำแน่นไม่กล้าพูดอะไรกับปรมาจารย์หลิงจุนเมื่อนางหันไปมองโจหยวนสายตาของนางก็เต็มไปด้วยความเกลียดชังนางสาปแช่งอยู่ในใจลู่เฟิงควรคว้าตำแหน่งที่หนึ่งมาได้อย่างสวยงามซึ่งจะทำให้เขาเป็นที่ต้องการของปรมาจารย์หลิงจุนอย่างมากเมื่อเข้าสู่ยอดเขาแห่งดาบทำให้เขากลายเป็นคนสำคัญในการฝึกฝนและในที่สุดก็กลายเป็นหนึ่งในสมาชิกหลักของนิกายชางซวนแต่ใครจะคาดคิดว่าอนาคตอันสวยงามนี้จะถูกทำลายโดยชาวนาสกปรกคนนั้นแม้ว่าลู่เฟิงจะชนะในตอนนี้ชัยชนะของเขาก็จะมัวหมองไปแล้ว ลู่เฟิง เจ้าต้องทำให้ชาวนาคนนั้นพิการทำให้เขาต้องจ่ายในราคาที่สูงภายใต้สายตาที่ตกตะลึงนับไม่ถ้วนที่สามารถเติมเต็มท้องฟ้าได้ลู่เฟิงจ้องมองโจหยวนอย่างชั่วร้ายเขาจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าการใช้ศิลปะลับนี้จะเป็นมลทินแม้ว่าเขาจะชนะก็ตามเขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเขาไม่สามารถปล่อยให้โจหยวนคว้าตำแหน่งที่หนึ่งไปจากเขาได้ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่รู้ต้องเอาใบหน้าไปซ่อนไว้ที่ไหน ดังนั้นแม้ว่าเขาจะต้องแปดเปื้อนชื่อเสียงของเขาเขาก็จะต้องประสบความสำเร็จในวันนี้โจหยวนขมวดคิ้วไม่เห็นสายตาอันชั่วร้ายไม่นานหลังจากนั้นก็พูดน้ำเสียงเฉยเมย ถ้าเจ้าต้องการอันดับหนึ่ง จงมาสู้เพื่อมัน อย่าขู่อะไรไร้สาระแบบนั้นเลยลู่เฟิงหัวเราะด้วยความโกรธ เฮ้อยอดเยี่ยมมากเนื่องจากเจ้าปรารถนาความตายข้าจะทำให้ความปรารถนาของเจ้าเป็นจริงพลังหยวนระเบิดออกมาจากร่างแรงกดดันพลังหยวนที่ทำให้ร่างกายโจหยวนรู้สึกเหมือนโดนกดทับหากลู่เฟิงยังอยู่ในระดับพลังสภาวะเบิกเนตรชั้นที่สี่โจหยวนก็คงสามารถปิดช่องว่างระหว่างพวกเขาได้ด้วยวิธีการต่างๆแต่ตอนนี้ไปอยู่ที่ชั้นห้าแล้วความแตกต่างระหว่างพวกเขานั้นมีมากเกินไปร่างลู่เฟิงลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างช้าๆราวกับว่าขี่อยู่บนสายลมพลังหยวนแผ่ขยายจากทางด้านหลังท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวสีเขียว คัมภีร์แห่งดวงดาว ดาวหางสีเขียวพลังหยวนต้นกำเนิดพุ่งออกมาอย่างบ้าคลั่งจนในที่สุดกลายเป็นดาวหางสีเขียวขนาดใหญ่มันค่อยๆพุ่งขึ้นพลังหยวนที่น่าทึ่งก็พุ่งออกมาจากมันดาวหางสีเขียวนี้เป็นตัวแทนพลังหยวนทั้งหมดของลู่เฟิงเขาตั้งใจจะยุติการต่อสู้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเมื่อเผชิญหน้ากับดาวหางสีเขียวขนาดยักษ์นี้การแสดงออกของลูกศิษย์จำนวนมากก็เปลี่ยนไปแม้แต่อย่างซิวกูหงอี้และคนอื่นๆก็อดไม่ได้จะสั่นสะท้านไม่มีใครภายใต้ชั้นที่ห้าของสภาวะเบิกเนตรสามารถป้องกันการโจมตีระดับนี้ได้ขณะที่ดาวหางสีเขียวค่อยๆลอยสูงขึ้นเรื่อยๆโจหยวนรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่ทำให้หายใจไม่ออกสีหน้าของเขาดูหม่นหมองมากขึ้นเขารู้ว่าเขาไม่สามารถทนต่อการโจมตีนี้ด้วยความแข็งแกร่งระดับสภาวะเบิกเนตรชั้นแรกได้เพราะเป็นอย่างนั้นขณะนี้ดวงตาโจหยวนก็ค่อยๆได้ปิดลงทำให้หลายๆคนมองมาด้วยความงุนงง พวกเขากำลังหาคำตอบว่าทำไม จู่ๆก็มีคนรู้สึกได้ถึงพลังหยวนเริ่มแผ่กระจายรอบตัวโจหยวน คลื่นเริ่มสั่น แต่หลังจากผ่านไปสิบกว่าลมหายใจก็กลายเป็นเหมือนน้ำเดือดที่สั่นสะท้าน เกิดอะไรขึ้นนั่น สายตาหลายคู่จ้องมองด้วยความสับสน พลังหยวนของเขากำลังเติบโต มีคนตะโกนออกมา พวกเขาสัมผัสได้ถึงพลังหยวนภายในร่างกายโจหยวนค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นในขณะนี้ นั่นเขากำลังใช้ศาสตร์ลับด้วยเหรอ ไม่ใช่ มันแตกต่างกันมากเลย การเติบโตพลังหยวนต้นกำเนิดของเขาในตอนนี้เสถียรและเป็นธรรมชาติอย่างมาก ไม่เหมือนกับที่ลู่เฟิงบังคับให้เติบโตในก่อนหน้านี้ ในขณะที่เสียงกระซิบกระซาบกระจายไปทั่ว เสื้อผ้าโจหยวนก็ปลิวไสวขณะที่พลังหยวนกระเพื่อมแรงขึ้น ในที่สุดมันก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงในทันที พลังหยวนสีทองระเบิดออกมาจากร่างของโจหยวน พุ่งตรงไปที่ขอบฟ้า เงาของงูใหญ่ยักษ์ก่อตัวขึ้นภายในแสงสีทองแล้วส่งเสียงขู่ฟ่อขึ้นสู่ท้องฟ้า เสียงขู่เหมือนฟ้าร้อง คล้ายกับเสียงมังกรอีกด้วย พลังหยวนต้นกำเนิดของเขาพุ่งทะลุสู่สภาวะเบิกเนตรชั้นที่สองอย่างรุนแรง โกลาหลโกลาหลอีกครั้ง เสียงร้องแห่งความตื่นตระหนกและประหลาดใจนับไม่ถ้วนดังขึ้นไปทั่วบริเวณ ใบหน้าแล้วใบหน้าเล่าเต็มไปด้วยความตกตะลึงและประหลาดใจ ไม่มีใครคาดคิดว่าโจหยวนจะประสบความสำเร็จได้ในเวลานี้ โดยก้าวจากขั้นสภาวะเบิกเนตรชั้นแรกไปสู่ชั้นที่สอง ดวงตาโจหยวนหลับสนิทค่อยๆลืมตาขึ้น แสงสีทองลอยวนอยู่ภายใน เขาสัมผัสได้ถึงพลังที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก พลังหยวนต้นกำเนิดในที่กักเก็บพลังของเขาก็เพิ่มขึ้น ทำให้เขาหัวเราะเบาๆ ความจริงก็คือหลังจากการฝึกอย่างหนักในภูเขาชั้นนอกเป็นเวลาสามเดือน เขาควรจะก้าวเข้าสู่ชั้นที่สองของสภาวะเบิกเนตรมานานแล้ว แต่เขาก็ได้ระงับมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อให้รากฐานของเขามั่นคงยิ่งขึ้น แผนเดิมของเขาก็คือจะปลดปล่อยหลังจากเข้าสู่ภูเขาชั้นในแล้ว แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมกว่า เมื่อพลังหยวนสีทองพุ่งพ่าน แรงกดดันจากร่างกายลู่เฟิงก็อ่อนลงอย่างไม่รู้ตัว พลังหยวนของโจหยวนพุ่งสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังจากเข้าสู่ชั้นที่สองของสภาวะเบิกเนตร ในอากาศลู่เฟิงสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของพลังหยวนโดยรอบร่างกายของโจหยวน ทำให้ใบหน้าของลู่เฟิงนั้นบิดเบี้ยว เขาไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าชาวนาคนนี้จะเกินความคาดหมายของเขาครั้งแล้วครั้งเล่า ความอิจฉาและความโกรธที่รุนแรงผุดขึ้นในหัวใจ ข้าเป็นอัจฉริยะแห่งตระกูลลู่ ชาวนาอย่างเจ้าจะเทียบได้อย่างไร เจ้าจงยอมข้าให้เหยียบย่ำและเชื่อฟังกายเป็นบันไดขั้นแรกของข้าเถอะ แล้วทำไม ทำไม ทำไมถึงมุ่งมั่นกับความตายมากขนาดนั้น ในเมื่อเป็นอย่างนั้น เจ้าก็จงตายไปซะเถิด ลู่เฟิงส่งเสียงคร่ำครวญในใจด้วยตาสีแดงก่ำ ด้วยเสียงกรีดร้อง เขาคายเลือดออกมาเต็มปากพ่นลงบนดวงดาวหางสีเขียวขนาดยักษ์ ทำให้พลังหยวนบนดาวหางนั้นพุ่งทะยาน คลืด ดาวหางสีเขียวขนาดยักษ์พุ่งเข้าหาโจหยวนพร้อมกับนำเงาและพลังทำลายล้างอันใหญ่โตที่ไม่อาจจินตนาการได้มาให้ แรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวได้พัดลงมาจากท้องฟ้า โจหยวนเงยหน้าขึ้นเผยเห็นความเฉยเมยบนใบหน้าเขาขณะที่สูดลมหายใจเข้าลึก มือของเขาประสานกันขณะที่ร่างกายสั่นไหว หลังจากหายใจเข้าหลายอึดใจ ทุกคนเห็นเสาพลังหยวนลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างกระทันหัน โค กเสียงคำรามอันดังสนั่นดังออกมาจากภายในพลังหยวนต้นกำเนิดสายตานับไม่ถ้วนพุ่งเข้าไปดูทุกคนเฝ้าดูสัตว์อสูรขนาดมหึมาเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วในขณะที่รัศมีแห่งความดุร้ายอันน่าสะพรึงกลัวแผ่กระจายไปทั่วแผ่นดินสัตว์อสูรตัวนี้เหนือกว่าทั้งสามตัวในก่อนหน้าโดยมีความสูงกว่าหกร้อยฟุตกู่หงอี้อ้าปากค้างขณะจ้องมองสัตว์อสูรหยวนเห็นได้ชัดว่านางจำมันได้นี่ก็คือแก่นเลือดระดับห้าที่นางเคยมอบให้โจหยวนแต่ทำไมรัศมีความป่าเถื่อนจากสัตว์อสูรตัวนี้กลับทรงพลังอย่างน่าประหลาดใจ คัมภีร์เก้ามังกรมังกรตัวที่สี่ผู้คนต่างมองด้วยความตกใจนับไม่ถ้วนขณะที่โจหยวนกระทืบเท้าอย่างกระทันหันในขณะเดียวกันก็มีเสียงทุ่มลึกออกมาจากปากของเขา โฮ สัตว์อสูรหยวนที่สูงกว่าหกร้อยฟุตคำรามเหมือนมังกรขณะที่มันพุ่งเข้าไปข้างหน้ามันพุ่งไปชนดาวหางสีเขียวขนาดยักษ์ที่กำลังตกลงมาจากท้องฟ้าเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่หนึ่งสองเจ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหกำลังมันเลยนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดที่ถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับแต่ก็นิดนึงนะก็ช่วงนี้ก็ลงคลิปเดียวก่อนนะเพราะมันอ่านเยอะไม่ได้จริงๆนะครับเดี๋ยวรอให้หายดีก่อนแล้วเดี๋ยว อาจจะวันละสองคลิปให้เหมือนเดิมเนาะ โอเค